เราอยากขุด
ผมแล้ว
โอ้โหโคตรเท่จัดซูฮี
เรียกเรา
เจอแล้วนี่ไงจอมืดเลย ฮัลโหลพี่
800ปิง800ปิง800เลยนะ
What the fuck
เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันมีตาขาบอะไรรู้แตกเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยอะ
เออ
เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เป็นสีไรอ๋อ
เสียงใหม่เลยเหรอ <laughs>
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มองไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย เอ้ยกิ้งก่า
มันคือตัวอะไรวะกิ้งก่าเหรอ
ไม่ใช่อ่ะตะขาบอ่ะ
หนอนคือ
ไอ้เหี้ยดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยสัส
เออ
ไอ้เหี้ยมันยิงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ กรอบเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กรอบ
โอ้ยโอ้ยโดนสองนัด เฮ้ยแทงคนถึกเลยอะ
ไอ้เหี้ยกินยาเพิ่มเลือดเก็บหัวใจตรงรูปปั้นไอ้เหี้ยแล้วก็ใส่ accessory ลด damage อีก
ใส่น้ำตาเป็นเยอะดิโอ้ยวิ่งโอเคเลย
ไม่ได้มันทับกันอ่ะมัน
ทำกันเหรอ
ฟัง option มันทับกันอ่ะมันใส่ได้แค่ชิ้นเดียว
โอเค ตื้อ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 
เนี่ย defense ตอนเนี้ย250อ่ะ
ว้า211อ่ะ โอ้โห
จะตายแล้วนะ
ได้ได้ได้ มันอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
กูยิงบนลงล่างยิงบนลงล่างเก็บเก็บลุด มาแล้วมาแล้ว
กูเลเซอร์มา
ว่ามึงกูพ่อมึงโคตรแรง
โอ้แตก
รู้แล้วมันเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แตกนะแตกนะแตกแล้วทำ ระเบิดลงนะระเบิดลงนะ
What the fuck?
ระเบิดลงนะ โอ้ยเหี้ยแม่ง
เข้ามาได้ยัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โดนเอา
โอ้อย่าบักนะอย่าบักนะบักแน่เลย
รอบักแน่เลย
เออน่าจะบักว่ะทำ ตื้อตื้อ บักแดก
เอ้าบัก
บักแดกอืม
บักอะไรวะ
บักแล้วอะ
แต่ว่าเราต้องรอ
บักแล้วนะ เออไม่บักแล้วเกือบบักแล้วไม่รู้อ่ะ
บัก เนี่ย
ไม่บักหรอกมั้ง
ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ตายอ่ะ ก็บักอยู่นั้นอ่ะเออนั่นแหละ
อืม ปีนบักแล้วไอ้เหี้ย บักแล้วทำบักแล้ว
อ้าวมันน่าจะขึ้นบนหัวคุณดิ
ใช่มันขึ้นนะแต่คุยกับมันไม่ได้อะ
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยกดด้านบนสองรอบมันจะให้นี้เลย
ไหนกดด้านบนสองรอบ
ด้านบนอ่ะเนี่ยไปด้านบนอ่ะด้านบนหัวคุณอ่ะมีไหม
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
โอ
What the fuck
้ What the hell อะไรครับเนี่ย What do you mean
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<chuckles> โคตรหน่วงเลย ตายแล้วดิตายแล้วดิ
โอ้ยตัวอะไร What the fuck
แต่แบบมันโคตรหน่วงเลยอะมันหน่วงอะไร
Exoflame Laser <laughs> จีสัตว์ง่าย แล้วแต่เลย
ได้เล็กแล้ว
นี่ไงโอ้โห What the fuck
อ้อ กระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกเลยกระตุกเลยกูยิงระเบิดทีกระตุกเลย ไฟร่วงเลยไฟเร่วงเลย
<chuckles> กระตุกเหลือเกิน
ไฟร่วงเลย
กระตุกไม่ไหว
ยิงระเบิดกันตอนไฟเร่วงเลยยิงระเบิดทีไฟเร่วง
แล้วแต่เจ้านอนเลย นอนเสร็จแล้วจะเอาอะไรต่อก็แล้วแต่เลย แมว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 
ข้าคือพายุที่คืบคาดีตุ้มระเบิด
ตับต่อ เอาไปทิ้งไว้ไหนไม่รู้แล้วนะครับ <laughs>
โอ้
ดาบมือจิว
โอ้ โอ้ โอ้ไฟเผากูตาย
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยแกตายตัวแกตายตัว
ฟัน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  ฟันแม่งฟันแม่ง
ข้าคือพายุที่กำลังคืบคลาน ตายหนึ่งใช่ไหม
หมดหลอดแล้วมังกรช่วยยิงหน่อยมังกร
ตายหนึ่งปะ ตายหนึ่งปะตายหนึ่งปะ
มังกร มังกรมังกร เรียบร้อย
ทำอะไรอ่ะ
แตกเฉย
เอ้า
เอ้าชนะแล้วอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้
นี่แค่พอดตัวแรก
ไม่ไม่ ไม่ตึงเหมือนยารอนเลยยารอนนี่อย่างตึง
<laughs> ไม่อันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นตัวนี้เฉยโอเค
มาแล้วมาแล้วแล้วไงต่อ
เสกสลามอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะ นี่มา
ได้ได้ได้
เสกเลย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  summon คุณอะ
เสกอะไร
summon คุณอะ summon คุณอะเอาเลยบอสมาละ
เสกเลยเหรอ
บอสมาแล้วบอสมาละ
โอเค
นี่ไง โอ้ต่อ
เสกแล้วเสกแล้ว เสกแล้วไงต่อ
นี่ไง มาละ
บวกเลยเหรอ
เออจะตีเลยแค่นั้นแหละ นี่ไง
เย้
กูเสียงเพลงจัด
เฮ้ยบอลบักปะเนี่ยไม่บักนะไม่บักนะโอเค
คือบอลบักกี้อะไรมัน
มันแบบแปลก
ยิงอะ โอ้ ทีตะ
ๆเย้เค
เท่ไหมล่ะ
มีบอสสลามด้วย
เนี่ยที่เราต้องตีบอสสุดท้ายของนี้ละ
สลามควีน
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ end game จริงละ
เฮียเราต้องฆ่ามันเอาของฆ่า อุ้ยมีสลามแดงด้วยเหรอไม่เคยเห็นตีเลย
แต่เสียงเพลงเนี่ย เขาบอกว่าเป็นบอสที่เขาไม่โคตรตั้งใจทำบอสเนี่ยเขาเป็นเอฟเฟกต์ที่อะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ยโดนดูดโดนดูด
เมื่อกี้เห็นป่ะสลามแดงอ่ะ
ผมโดนดูด
มีสลามแดงด้วย ไม่เห็นโดนดูดเลยไม่มีนะไม่มีแรงดูดเลย
ผมโดนดูดอ๋อมันมี black hole มันมี black hole ดูดผม
เออจบแล้วจบแล้วฮะ ตื้อตื้อตื้อ
พยายามอย่าเอาควีนสลาไปใกล้บอสนะ
นี่
งั้นคือวันตัวมาช็อตหมดเลยนะ
โอ้แล้วควีนสลามแม่งบินตามตีตูดเลย เอาตายปะเนี่ย โอ้ยยังรอดได้ไงวะเนี่ยปาฏิหาริย์ เชี่ยทำ <chuckles> มันบั๊กมันไม่บั๊กคงไม่บั๊กหรอกมั้งทำไมรู้สึกเหมือนบอสตี
อายุโอเค
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอย่าตีให้เสร็จก่อนอย่าค่อยพูด
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอิร์ธเอเอิร์ธเอเอิร์ธเอ
ตีให้เสร็จก่อนค่อยพูดตีให้เสร็จก่อน
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยผมโดนดูดอ่ะเอามัน ไม่ให้กูเข้า
เนี่ยบอสไม่ทำ damage เลยอ่ะงงมากเลย มันบั๊กปะ
ไปทอดที่ไหน
โอ้ยอะไรมันจ้าเหลือเกิน
กูเกิดออกมาช็อตแล้วไง
บอสเปลี่ยนร่างแล้วเหรอ
ตะกี้ทอด
อะไรคือทอสไม่เข้าใจ
ผักสลามต้องมีผักสลามภาพมันขึ้นอ่ะที่ผักสลามอย่าใกล้
โอ้ ไม่เห็นมีสลาม โอ้เห็นแล้ว เออ black hole black hole
<laughs>
โอ้มันดูดอย่างนี้เลยเหรอโอ้มันดูดทีเดียวตายเลย
อู้ดับมันยุบ
ตะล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 ะตะละละ ตุละละตะละละ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาเหมือนยาลอนนะ
เอาไป
เฮ้ยทอสอะไรอะทอสเลยทอสแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทอดปุ๊บ
เช
ไม่ทอดนี่คืออยากให้มันโดนสลามมันนั่นแหละ
ไม่รู้เมื่อกี้เอาตัวไปชนแล้วมันจ้าเลยอะ
นั่นแหละถูกต้อง ถ้าคุณเลือดลดไปล่ะ
รถดิ มาตายแล้ว
คุณอย่า โอ้หลุมดำ
เออเนี่ยนะแล้วเราจะแก้ไง
อีหนีดุเลยกูทีนี้ โอ
เออ้ถ้าเข้าไปหลุมดำนี่คือตายเลยนะ
ตายดิตายดิ
วันฮิตคิวเลยนะหลุมดำอ่ะ
เกิดยักษ์คุณเกิดยักษ์
เกิดแล้วดิเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วแต่ทำกระจุกต่อไปเลย
ได้
จนกว่าเลือดบอสจะหมดอ่ะ
<laughs> อย่าเรื่องบอลจะหมด
ได้อยู่มั้ง มันไม่ได้โหดเท่ายารอนนะคิดว่านะ
คุณอย่าใกล้ผมนะ
ถ้าให้ความยากนะ ไอ้บอสหนอนอวกาศยากสุดเลย
เออตอนเนี้ยเราพวกเราตอนเนี้ย
คือ ไม่มีโอกาสให้พลาดเลยน็อตบอสหนอนอวกาศอะ พลาดไม่ได้เลย
โอ้ตาย
โอเค ตัวแตกละหนึ่ง
ว่านอนอวกาศคือแบบ
ตื้อตื้อตื้อ
พลาดทีก็ตายอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ยังสู้ได้ดีกว่าเฮ้ยพวกคุณสู้ได้เหรอ เฮ้ย
โอ้ยต้นลงหลุมลงหลุมเฉยออกเลย วาร์ปออกเลย
ปั๊บบอกปั๊บบอกปั๊บบอก
ลงหลุมเฉยอะเมื่อกี้
แบ็คโฮเหรอ มัน black hole เหรอ
black hole black hole ใช่ไหมใช่ละมั้งเออเหมือน black hole นะ
มันดูด ผมมันดูดผมเรื่อยๆอ่ะ
อยู่เหมือนกันอะใช่ใช่ โอ้บอสมันจะตายแล้วอะ
โอ้มันดึงผมแมวโอ้ยมันดูดมาตรงกำแพง
จวบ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 
โอ้มันบังคับดึงเลย
อืม บังคับดึง
ถอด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 ด่วนถอดถอด
อุ้ยฮิวเลือด 300พร้อมนะฮิวเลือด300พร้อมนะ
ตาย
บอสอยู่ไหนอะผมไม่เห็น
ตีอยู่ตีอยู่
ฮิวเลือด 300พร้อมนะฮิวเลือด 300พร้อมนะ
เฮ้ยตายยัง ตายยัง
เฮ้ยง่ายเกิน ง่ายเกินไปป่ะพี่
นี่ไง
เออยังมีเฟสสองอ๋อมีเฟสสอง
ง่ายกับพี่ ง่ายง่ายกับพี่
ไม่เป็นไรมีเติมเลือด300อยู่ไหวชิว
อุ้ยเสียงเพลงเปลี่ยนเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลยเอฟเฟกต์ท่วมจอ ตึงตึงตึง
อุ้ยเสียงเพลงไม่โอ้ยเสียงเพลงคืออะไรมินิเกมอ่ะ อุ้ย What the fuck
เอาแล้วกัน
เป็นบอลฮิวเลือดเหรอ
เออใช่ใช่ บอสฮิวเลือดเฉย
What the fuck เหี้ยอะไรอ่ะ
<chuckles> งงเลย อุ้ยมันยิงแสงอะไรวะน่ะแม่งด้านหลังแบบ เรียกกับปล่อยดราก้อนบอลนะโอ้โหดราก้อนบอลที่เอาไอ้ที่แม่งมาเป็นลูกมาเป็นแบบเส้นเลยอะ <chuckles>
โอ้
มองไม่เห็นบอสสักอย่างเลยตอนนี้ครับ คือให้ summon อย่างเดียวมองไม่เห็นอะเอฟเฟกต์เยอะเกินอะ
ถ้าว่าตีอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ
มาเลยผมมาเลยผมแล้วมาเลยผมแล้ว มาเลยผมมาเลยผมมาเลยผมเฉย
โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวขอฮิวเลือดแป๊บนึงนะ เฮ้ยลิงมันกลับมาอันนี้แล้วว่ะ มันย้ายเป้าหมายแล้ว เออยังไม่ทันได้ฮิวเลือดเลย
ซ้ายเหรอซ้ายเหรอ
อ้าวไทม์แตกแล้ว ไม่ผมแตกแล้ว ดูดิดูดิมันปล่อยพลังดราก้อนบอลนะ มาเป็นหัวคลื่นเลย <chuckles> พลังคลื่นเต่าอะนะ
เฮ้ยหิวแล้วตู้หิวแล้วตู้อุ้ย มันปล่อยเลเซอร์นะมันปล่อยเลเซอร์นะผมว่า ว้าว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ยืนแคมป์อยู่
โอ้ ไปเลยซื้อไปเลยซื้อ ว้าวไปแล้วกันหมดอ่ะ
เราก็ชนะแล้วชนะแล้วง่าย
เฮ้ย
ง่ายง่ายอยู่นะ
อุ้ยปล่อยเอ็นเกม ว้า
ง่ายจัด โอ้ fucking hell ฮอลโลบาร์ไม่พอ อะไรอะตัวอะไรอะตัวเดิมเหรอ
เออ เอาจะดีเอาไปได้เหรอเอาโคตรเร็วเลยเอา ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่กี่ตัวที่สอง
ไปต่อแล้วเหรอคุณโคตรเร็วเลย
เออบอสมันตายเร็วยังเลย
ตัวอะไรวะ
วิทามแม่งเปิดโปรยิงแรงเกินไทม์แม่งเบอร์เกิน
มันตายแล้ว
ไทม์แม่งเวอร์เกิน เวอร์เกิน พี่ชายเวอร์เกินพี่ชาย
เขาตายแล้ว เอา What
ไปยังวะ
the fuck ยังคนเล่นยังไม่รู้เรื่องเลยคนเล่นยังไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
คุณได้ของไปเมื่อกี้เอาเสกมาเหรอเอา
ใช่ใช่